หากพลังงานนี้ตรงกับคุณ นี่จะเป็นคำแนะนำจากพระแม่ธรณีที่อยากจะสื่อสารมาถึงคุณค่ะ พลังงานตัวตน คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง ถึงแม้ชีวิตอาจจะมีสถานการณ์ หรือมีเหตุการณ์ที่ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้ง แต่สิ่งนี้มันหล่อหลอมทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาใหม่ คุณชอบอยู่ในสถานที่เงียบสงบ คุณไม่ชอบความวุ่นวาย เพราะจากประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาทั้งหลาย คุณจึงเลือกที่จะหลีกเลี่ยง เลือกที่จะเก็บตัว เลือกที่จะเข้าถึงยาก เพื่อเป็นการปกป้องหัวใจตัวเอง เพราะคุณอยากจะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ ให้กับคนที่ควรค่า และคนที่สามารถจะเข้ามาเติมเต็มหัวใจให้คุณได้อีกครั้ง หากพลังงานนี้ตรงฟังต่อ หากไม่ใช่สามารถฟังเพื่อนำไปปรับใช้ได้ค่ะ และสิ่งที่พระแม่ธรณีอยากจะแนะนำถึงคุณก็คือ ความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่า จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าต้องสู้เพียงลำพังก็ตาม เพราะสิ่งนี้มันจะเป็นโอกาสที่คุณได้เริ่มสร้างความมั่นคงให้กับตนเอง แล้วทุกอย่างจะค่อยๆงอกงาม คุณจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิต หรือเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่ได้จากสิ่งที่ลงมือลงแรงไปนี้ แต่บางสิ่งที่คุณได้ยึดถือไว้ อะไรที่มันหนักเกินความจำเป็น คุณก็ต้องรู้จักวาง รู้จักปล่อย อะไรที่มันเกินตัว เกินหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ก็ไม่ต้องดึงเข้ามา แต่อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่า นี่แหละใช่ นี่แหละเป็นสิ่งที่คุณอยากทำ ก็จงมุ่งมั่นอย่างไม่ต้องลังเล คุณจะสามารถสร้างความสุข สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ แต่ต้องไม่ลืมที่จะอนุญาตให้ตัวเองได้พักบ้าง ได้ไปชิลบ้าง เพื่อเป็นการฟื้นฟูพลังใจ พลังกาย ให้กลับมามีแรงบันดาลใจอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ